สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลตรงนี้วันละสามคู่นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยแล้วกันนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยเป็นบอลระดับทีมชาติแล้วก็เป็นอุ่นเครื่องล้วนๆเลยเดี๋ยวคู่แรกไปที่เวลาเที่ยงคืนตรงไปดูนอร์เวย์ครับวันนี้จะเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับทางสาธารณรัฐเช็กนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับนอร์เวย์เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางสกอตแลนด์มา สามสาม ครับส่วนทางเช็กเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็ชนะมอลโดวามา สามศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ชุดใหญ่แน่นอนครับนอร์เวย์ครับตรงกลางมาตินโอเดกาจากอาร์เซนอลนะฮะและหน้าเป้าก็จะเป็นทางเออร์ลิงฮาลันด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับส่วนทางเช็กเนี่ยตรงกลางโทมัสโชลี่นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางอดัมโฮเซกครับก็ต้องบอกว่านอร์เวย์อุ่นเครื่องเก่งมากนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยหกเกมติดๆโดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้านเนี่ยจะเก่งเป็นพิเศษนะฮะส่วนทางเช็คเนี่ยตรงข้ามเลยนะครับอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้าเกมหลังชนะแค่สองแล้วก็ดูแล้ววันนี้ถ้าวัดกันชุดต่อชุดเนี่ยผมมองว่าเช็คไม่น่าจะมาชุดใหญ่เท่าไหร่นักเท่ากับนอร์เวย์นะฮะเพราะว่านอร์เวย์เล่นในบ้านเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่านอร์เวย์จะเปิดบ้านเชือดเอาชนะเช็คหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับไปดูฮังการีครับวันนี้จะเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับทางเทอร์กีหรือตุรกีนะฮะโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นฮังการีเอาชนะ สองศูนย์ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับฮังการีไม่มีแพ้เลยครับเป็นการชนะสองเสมอสามครับเกมล่าสุดเอาชนะมอนเตเนโกรมาสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางตุรกีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางเวลส์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ ฮังการีครับตรงกลางโดมินิกโซสไลจากลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาตินอดัมครับส่วนทางตุรกีตรงกลางยูเนส ฮักกุลนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางบาลิสอัลเปยูมัสครับก็ต้องบอกว่าฮังการีอยู่ในช่วงผลงานดีนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดๆอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะฮะแล้วก็แถมว่าวันนี้เล่นในบ้านด้วยต้องมาเจอตุรกีที่ไม่ได้เลวนะครับฟอร์มเลวละไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับห้าเกมหลังสุดชนะแค่สามแต่ว่าถ้ามองไปที่ head to head ช่วงหลังๆที่เจอกับฮังการีเนี่ยต้องบอกว่าตุรกีเป็นรองนะเพราะฉะนั้นดูแล้วนี่ฮะฮังการีเล่นในบ้านด้วยอยู่กำลังในช่วงฟอร์มดีผมมองว่าพวกเขาดีพอจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะตุรกีได้สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูเกมฮอลแลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสกอตแลนด์โดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเสมอกันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฮอลแลนด์ชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะยิบรอลตามาหกประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางสกอตแลนด์ไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอสองแพ้สามเกมล่าสุดเสมอทางนอร์เวย์มาสามประตูต่อสามครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ฮอลแลนด์ตรงกลางจะมีทางดอนเยลมาเล่นจากทางดอร์ทมุนด์นะฮะปั้นเกมนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางวาลเวคอสครับอดีตของหน้าแมนยูครับส่วนทางสกอตแลนด์ตรงกลางลุยส์เฟอร์กูสันครับและหน้าเป้าจะเป็นทางเชอดัมส์ครับ ก็ต้องบอกว่าฮอลแลนด์ดูเหมือนจะดูดีนะฮะแต่ว่าชนะมาแต่คู่แข่งที่ต้องบอกว่ามีแต่พวกคู่แข่งอ่อนๆนะฮะวันนี้เจอของหนักหน่อยนะเพราะว่าสกอตแลนด์เนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ชนะใครยากหน่อยแต่พวกเขาก็อยู่ในช่วงที่แพ้ใครยากเหมือนกันนะครับและที่สำคัญคือเกมรุกของพวกเขามีอันตรายพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ฮอลแลนด์ชนะชนะแน่แต่ผมมองว่าเต็มที่ได้แค่เฉือนครับคู่นี้ผมมองว่าฮอลแลนด์จะทำได้แค่เฉือนเอาชนะสกอตแลนด์ได้แค่สองประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับเที่ยงคืนครับนอร์เวย์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะสาธารณเช็ก หนึ่งศูนย์ ครับคู่ที่สองฮังการีครับจะเปิดบ้านเอาชนะตุรกี สองหนึ่ง ครับและคู่สุดท้ายครับฮอลแลนด์จะเปิดบ้านทำได้แค่เฉือนเอาชนะสกอตแลนด์ได้สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ